สวัสดีครับนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดี นะครับพี่น้องสมาชิกนะครับทาง ช่อง YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับสู้กูสุคนนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ อ่าพี่น้องมือใหม่นะครับที่มีความสนจิตสนใจนะครับในเรื่องเล่าวของเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านกันแล้วกันครับ อันนี้ครับผมเมื่อนี้กับพ่อพ่อพี่พ่อพ่อน้องคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมหนึ่งช่องทางเล็กๆน้อยๆนะครับสินค้ามือสองนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับความรู้เบื้องต้นนะครับมาแนะนำพี่แนะนำน้องเฮาเนาะนะครับ อ่าวันนี้ครับผมตรงกับวันที่สามพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องราวของ Power Amp นะครับสี่ Channel นะครับพี่น้องครับมือสองสภาพสวยแน่นอนครับตัวนี้นะครับสภาพประมาณนะครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp Class H นะครับพี่น้องครับเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอย นะครับอ่า อ่าเป็นยี่ห้อ ยู ยู เค นะครับถือว่าเป็นอีกอ่าแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งกำลังอ่าขึ้นมานะครับซึ่งกำลังมาแรงขึ้นกันนะครับพี่น้องครับรหัสที่ สี่พันแปด เอฟ นะครับพี่น้อง อ่ารุ่นนี้นะครับกำลังขับกำลังวัตต์ที่อยู่ที่ประมาณอ่า แปดโอห์มนะครับอยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับต่อช่องนี่พี่น้องนะครับแปดโอห์มอยู่ที่แปดร้อยวัตต์ต่อช่องนะครับส่วนสองโอห์มนะครับสองโอห์มเอ้ยสี่โอห์มนะครับขออภัยพี่น้องนะครับ ส่วนสี่โอห์มครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ นำไปขับอันใดดีนะครับนำไปขับอันใดเหมาะนะครับพี่น้องหลายคนเป็นคำถามที่ยอดฮิตนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นออกงานกลางแจ้งนะครับพี่น้องครับออกงานกลางแจ้งถ้าพี่น้องมีตู้อ่า สิบห้านิ้วนะครับอาจจะเป็นเบสสิบห้านิ้วสี่ใบถึงหกใบ นะครับพี่น้องครับอาจจะเป็นช่องนี้ขับเบสนะครับสิบห้านิ้วสองใบนะครับได้แบบอิ่มๆเหลือๆครับพี่น้องครับช่องนี้ก็เป็นสิบห้านิ้วสองใบคือกันนะครับได้แบบอิ่มๆเหลือๆเลยนะครับอีกสองช่องนี้นะครับอาจจะเป็นกลางแหลมนะครับพี่น้องครับอาจจะเป็นกลางแหลมนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นขับสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วโครงปั๊มนะครับที่วัดบ่หลายนะครับที่วัดบ่หลายนะครับได้ถึงช่องละสองดอกนะครับ แอมป์ สี่ Channel นะครับผมเปรียบเทียบแล้วกับซัมเฮาซื้อ Power Amp สองตัว นะครับผมเสียบ Power Amp สองตัวนะครับอ่าซื้อแอมตัวหนึ่งนะครับได้แอม อ่าได้แอมแบบปกตินะครับได้แอมสอง Channel สองตัวนะครับตัวนี้ผมขายในราคา อ่า เก้าพันแปดร้อย บาทยังบ่รวมส่งนะครับถามมาราคา เก้าพันแปดร้อย บาท นะครับมันคุ้มบ่นะครับส่วนตัวผมผมว่าคุ้มนะครับ ถ้าแยกเป็นถ้าพ่อซื้อ Power Amp อ่า สอง Channel สองตัวก็สิตกอยู่ที่ประมาณแท่นละ สี่พัน กว่าบาท นะครับแต่ถามว่าถ้าเป็นสื่อสองเอ่อถ้าเป็นสื่อสอง channel นะครับแท่นละ สี่พัน กว่าบาทถามว่าสิได้กำลังวัตต์นี่บ่นะครับบ่ได้แน่นอนนะครับพี่น้องครับ อ่าบ่ได้กำลังวัตต์ที่อ่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อยู่ที่สี่โอห์มแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถือว่าเป็น power amp ที่คมมากๆนะครับใส่ในเต็มนะครับพี่น้องครับใส่ในเต็มเกรดอะไรดี นะครับงานบริษัทพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับน้ำเสียงดีมากๆนะครับขับเบสก็เสียงดีนะครับผมขับกลางแหลมนะครับก็เสียงดี นะครับ อ่าหรือว่าผู้ใดที่อยากจะไปฟังในบ้านนะครับแท่นเดียวจบเลยนะครับแท่นเดียวจบเลยนะครับ รับงานก็ได้ครับพี่น้องครับเล่นดนตรีสดนะครับผมเล่นดนตรีสดก็เป็นกลางแหลมอาจจะเป็นสิบสองนิ้วนะครับหูละสองดอกถึงสามดอกนะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมใส่ในนะครับพาชมด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจังสีมาทดสอบนะครับให้พี่น้องเข้าฟังนะครับว่าปกติดีทั้ง สี่ channel หรือเปล่านะครับพี่น้องครับเพื่อเปลี่ยนการประกอบตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งเนาะนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังก่อนกันแล้วกันครับนะครับ พาชมด้านหลังก่อนสักครู่นะครับครับ สภาพถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นได้นะครับพี่น้องครับแอมท่านี้ครับยังสวยๆนะครับ body นะครับ body ทนทานมากๆนะครับอ่า body เบิ่งสังเกตเบิ่งอยู่บังหูพี่น้อง นะครับเหล็กหนาดีมากๆนะครับ นะครับอ่าข้างหลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งอ่าโอเคครับนะครับ ข้างหลังตัวนี้ครับผมพัดลมระบายอากาศนะครับซ้ายขวา นะครับแล้วเป็น แจ็คลำโพงนี่นะครับผมแจ็คลำโพงสิมีให้มาถึงเป็นแจ็ค Speakon นะครับอ่าซึ่งกับ power amp มาตรฐานทั่วไปนะครับจะมีมาให้นะครับแล้วก็เป็นดำแดงมาให้พร้อมนะครับผมอ่าป้องกันการเพื่อพี่น้องบ่มีแจ็ค Speakon เนาะนะครับใส่แบบนี้นะครับกันแน่นดีขึ้นกันนะครับ ส่วนเรื่องอ่าส่วนเรื่อง สายสัญญาณนะครับสิมีมาให้อ่าเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับพี่น้องครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับพี่น้องครับส่วนอ่าทางของ อ่าเขาเอิ่นว่า เขาเอิ่นว่าเป็นพวกโหมด bridge stereo parallel นะครับก็มีมาให้คือกันนะครับมีมาให้ นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับอันนี้ดีอย่างนึงพี่น้องครับมันบ่ติดกันนะครับอันปกตินะครับบางรุ่นออกมานะครับผมแจ็คดำแดงนะครับเพชรติดกันโอ้ยนะครับเสียบสายก็ยากครับพี่น้องครับอันนี้แยกมาให้เลยนะครับซ้ายขวานะครับฝั่งละฝั่งละสอง channel นะครับถือว่าสมบูรณ์แบบดีนะครับสายไฟนะครับมาตรฐานนะครับสายไฟมาตรฐานสายใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมสายในกันแล้วกันเนาะนะครับผมให้พี่น้องเห็นสายใน อึ๊บนะครับ ขออนุญาตนะครับวางแป๊บหนึ่งนะครับเฮ็ดคนเดียวก็สิ อ่ะโอเคครับประมาณนี้นะครับใส่ในสวยมากๆนะครับพี่น้องครับใส่ในรับรองว่าบ่แพ้แอมแบรนด์ดังๆแน่นอนนะครับเกรดอะไรแต่ละตัวครับคุณภาพ นะครับคุณภาพอีหลีนะครับ นะครับใส่ในครับผมพี่น้องเบิ่งค่าฝาเลยครับ แน่นเอียดนะครับแน่นเอียดทุกระบบการเก็บสายฟงสายไฟงานบริษัทนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง นะครับหน่วยใหญ่ครับใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผมสวยงามมากๆนะครับการออกแบบการวางระบบระเบียบต่างๆนะครับถือว่าสุดยอดนะครับอ่ะวันที่นี้ผมจะลองทดสอบเสียงให้พี่น้องเขาฟังอ่าเบิ่งกันแล้วกันเนาะนะครับ ขออนุญาตเสียบกล่องกันแป๊บหนึ่งครับ ถามว่าราคานี้มันน่าซื้อบอนะครับพี่น้องครับส่วนตัวผมว่าน่าใส่มากๆนะครับราคาบ่ได้สูงมากมายนะครับแล้วก็ได้กำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ที่หลายพอสมควรนะครับผมก็เลยว่ามันคุ้มนะครับพี่น้องครับขับเบสก็ได้นะครับกลางแหลมก็ได้นะครับถือว่าเสียงดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมมา เปิดซาวแป๊บหนึ่งเด้อนะครับ อ่า ผมเสียบไว้แล้วนะครับช่องหนึงเป็นสิบห้านิ้วโครงปั๊มสองดอกนะครับผมอีกช่องหนึงเป็นสิบแปดนิ้วนะครับโครงเอ้ยสิบห้านิ้วนะครับโครงหล่อสองดอกนะครับขออภัยนะครับและก็อีกช่องหนึงเป็นสิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อสองดอกเป็นซับเบสนะครับอ่าเดี๋ยวลองให้พี่น้องเบิ่งทีละอ่าสอง channel นะครับเปิดเลยนะครับ ระบบนะครับทุกอย่างนะครับ ไฟตัวนี้ครับผมทำงานปกติดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับ volume นะครับทุกตัวนะครับ บ่มีขอกแขกนะครับพี่น้องครับเนืดดีนะครับผม power ยังเนืดดีสภาพยังสวยๆนะครับ อ่ะนะครับโอเคนะครับตัวนี้เป็นสิบห้านิ้วนะครับกลางแหลมนะครับสองดอกนะครับ ตัวนี้เป็นเบสได้พี่น้องเด้อนะครับ โอเคนะครับผมช่อง A นะครับกับช่อง B นะครับผมทำงานปกติดีนะครับทั้งสองช่องนะครับเบสแน่นดีครับพี่น้องครับ เบสแน่นดีนะครับกลางแหลมก็ถือว่าใส่ได้นะครับกลางแหลมก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับลองช่อง C กับช่อง D นะครับพี่น้องครับอ่าหนึ่ง สองผ่านแล้วนะครับทีนี้มาลองช่องสามแล้วก็ช่องสี่นะครับขออนุญาตนะครับเปลี่ยนสายอ่า สัญญาณแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับโอเคนะครับผมเปลี่ยนสายสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยน้อง เตะโต๊ะล่มพี่น้อง ทั้งสี่แหละครับมันดนสด ขออภัยพี่น้องในไลน์กันแล้วกันครับแต่งตัวบ่สุภาพตื่นขึ้นมาก็รีวิวเลยพี่น้องเอ้ยได้ครับอ่ะเปิดเลยครับปั๊บนะครับ นะครับระบบไฟทุกอย่างนะครับผมทำงานปกติดีนะครับผมโปรเทคนะครับตัดปกติดีนะครับทดสอบเลยกันแล้วกันครับ อ่ะนะ นะครับผมลองให้พี่น้องเบิ่งพอสังเขปกันละกันนะครับเพื่อเป็นประกอบการตัดสินใจนะครับสรุปแล้วก็คือนะครับระบบการทำงานนะครับของเครื่องนะครับผมผมให้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ volume นะครับทุกอย่างข้างหน้านะครับบ่มีขอกแขกนะครับทำงานได้สมบูรณ์แบบดีนะครับพี่น้องครับสภาพโดยรวมประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ body แข็งแรงครับพี่น้องครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนจิตสนใจนะครับราคาอยู่ที่แท่นละ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับสินค้ายังไม่รวมจัดส่งนะครับคุ้มมากๆนะครับพี่น้องครับคุ้มมากๆนะครับผู้ใดอ่าที่ยังไม่มี power amp ไว้ใส่นะครับพี่น้องครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ก่อนนะครับที่เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมผมบอกแนวใดผิดพลาดไปนะครับผมข้อมูลใดที่บ่ตรงนะครับผมกราบขอโทษขออภัยพี่อภัยน้องหลายๆกันแล้วกันครับขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามมาโดยตลอดนะครับสมาชิกใหม่ที่เข้ามานะครับถึงขอบคุณสมาชิกเก่านะครับที่ยังเหนียวแน่นสุขุสุคนนะครับผมบ่เข้าอกเข้าใจมองใดนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องเสียงกลางแจ้งพี่น้องมือใหม่เฮานะครับผมยินดีนะครับผมให้คำปรึกษาพี่ปรึกษาน้องสุขุสุคนนะครับโดยความเต็มใจนะครับเอานะครับผมฝากไว้ในกันแล้วกันครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับฝากกดกระดิ่งเพื่อพี่น้องจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องครับสินค้าตัวใหม่ๆนะครับที่นำมาฝากพี่ตอนน้องกันเนาะนะครับเอาเนี่ยครับผมจากลากันไปครับผมคลิปหน้าพอกันใหม่ครับคลิปนี้สบายดีสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ